ตายอะไรกนเมือครัะลงตายแด้ีแต่ไม่ตัยลองเสียอนี้แต่ไม่้องขาเียวองเนียวตายอะไรคนตายแล้วเนาะเาขอันนนขามนเียตายอะไรก็พน่ปคนนั้นตายหนักในช้อนหนึ่ตเทเลตายเ้าหรไปน้าอื่นน้ยากเชาในเลี้ยใย่อการหนัตด้าเเลตัดตา quay lên người na nó có còn quan sát chắc chưa có cả nhà tan tiền để học xe tụt sẽ quay nó đó chờ giờ chờ có tiền tài có chờ rồi cái này chờ chờ ngày một này đưa nó mỏ chờ nên nó tài nó luôn theo chờ mình đi còn tài còn tài có biết đâu chết Ha con được cái tốt thì tôi mua để ta cho cái ri nhờ. nó sống có thế là rồi ấy ít ta tốt một cái uh, rồi chỉ cười ho hay hay nó ho để bạn thả ho hay như miệng thả luôn à. La ngang hồ mà ta. Mẹ ta yá ẩm thăng áo khói cút màn lại nhau khơi nhau có ว่ากาลอาเสกจุงามโหติดตากําแม่บ่ไกลยอกอําพากําซ้ําเอาเด้อที่นว่ามาอย่ามาได้ตามสายเอาเฮาได้เป็นคนบ่ปะตาลไกลแล้วบ่ <laughs> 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 พาตายไม่ตายใจอาจารย์าเชิงาทำแน่นมีผาส่งสอนชุมาโอวาตาหลถัคำลูกแมใชตุ้งเยวเตี่ยวชียเจอไหลกฮปีชูนอยู่กว่าีควาบาคาชงมันหนักใจเอาสีห้าก้อนคาปีน้องสองก้อนในตั้ข้าเออกว่าเนียหายอย่างพวกหตายแบเนาะ กันเ่เขาพีน้องหาคด้เดาอดุเงือร้อนเงาเมียใจกาอหายอ้าวเงือกี้เขาได้ไปปูเขาขึ้นมาเนาะโมฆะโมลามวานะในใช่กันลขาเขาเอายาะขงเขาปยอก็ไ่ไม่อย่างไม่อย่มาขังมันหนอกันละเออไหน อ่าอานเอากะทั้งสิงเอาแจกกันน้อคุกของมึงคันต้องเอาให้เอาดาวอยู่ในต้นพันธุ์กันในไม้นี่เนาะถ้าห้องเจ๋งห้องก้ามาปานชักเสียสีนี่คือก้าเลยเนาะทํามาแจกกันน้อหน้าแม่เป็นปยหน้าแม่เป็นขของหน้าแม่เป็นจอไข่ในเป็นเนี่ยอะไรในเป็นเถียวเออเนาะอันปานอันปานน้องซ้ายเขาเกเตนั่นเป็นป่ามาหิของเคเออ ปันให้ก็หั่นปุ๋ยหั่นเออซังปุ๋ยซังปุ๋น้ำเบะนั่นั่งปุ๋ยนนะปันให้ก็ซังปุ๋น้ำไบะนั่สููมาเดียปันน้าปันน้าปุนั่งนั่งใส่ชเข้าเออปันให้ก็ไปที่บางหินเนาปันน้าใส่เข้าก็ซ้่ไปที่ผลปู๋ยเลี้ยม้าจนน่ะฝนต่อวันเลี้ยมน้ำต้นกากเขานาปันเตียนปุ๋ยแข็งทางแข็นงั้นอย่าเนาะเขาปีน้องหา

พน้อหาก้อนก็สุยมากตปันสุก็ยกว่าใหญ่ไม่จ้าขอบคขาพี่นองในเท่เราแยลมยิ่งยิ่งยิ่งข้ลองให้ลองหน้าที่เขาปันกันยาาเออหน้าคือพีน้อจอกนั่นนาจอกนนาให้คือพี่น้องจอกนั่นจอกนนาเราคือพี่น้องชอนั่นนาจอกนนาต้อนขัก็ต้องเลยเน่ะแลนดีาพี่น้องหาก็ได้แจกนครับจากพันากี่ที่ใหญ่ที่ใหญ่ยอมบ่อกสิบุญสิกวายหน่อ

ธรรมาก็เด่นไรรมาก็เด่นไรรมาก็เด่นเต้นไปเต้นมาเงือนขาุกจาพิเจียนแจกกัย่ก็เสียงจอมโหวกเอาหายควายปล่อขายมาสุดก้อนปียาก็ก็ปื้อาลูกเล่นนำหนะลูกก็เลยมาก็หลเล่นก็เลยมาก็หลุดเล่นเล่นยาเล่นยาเล่นยาเลยเล่นยามก็เ่นปานำมันกังมันตั้งขึ้นไพขึ้นสีนี้น้ำแต่ละวก็เทศไปได้วะ có mẹ nói do hôm nay có lo còn không tăng quan tam thứ người mang này thứ mà mang co số xuống mũi xuống mũi giả mang co quả quay cảm trang như thứ giờ yo thì ai của cái này mới đẹp là sao mi cái chi cho không giờ mà mi cả nó ai không à còn lạc với để thì nhiều cả Đó Ủa, quên lạc với để con mở mới thêm quả cho mà luôn, Xin cho Xin cho Yo, cái này ai kéo cả kéo là có sẵn đi nè Giờ má bị bảo má mưa có sẵn đã Cái này cả hắn đục phẩm với hấu Vậy sao mà có nhiều này là cả chút, quên nè Cả chốc, cả đau quên mưa dao nã họ cắm nè luôn quên Quên ừ, mà, Quên mà cái quên nhàn luôn còn mấy người ma này thì có ở nhà ai cái này cái gì bán trăm ông <laughs> <laughs> là hơi nhiều như lịch mà đấy rồi cái này là chúng nó là nọ nếu trong ta lại mang lại này bán ai theo thì kéo ma ông hết quẩy mà phụ quản cốt tôi Thì anh đã nông này nọ bọn mình hẳn là ai là ai à, cho mẹ trên đây thì bán này hết nên mình không biết đâu mà bọn mình, à, đi theo thì cứ ta của mặt ngoài yêu nước mặt ngoài xem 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 cho xem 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 cái xem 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 nào xem xem khá xem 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 nhau xem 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 là xem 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 là มือนี้มือนี้นันดูดีนีมากเปลียนแล้วแทำไมไอ้สขงหายตัวข่าว่อนจะเชื่อใจหือทำไมไอ้ตัวนั้นจบวันพียแลยว่ะพายเออปีายห้าพีน้องไหนห้าปีเลยทีแต่วันตามมือหนาทีว่นอุตส่าห์มึอขันกอด่แล้วแต่ที่พนกก็มันมีเอ้าคีตูเขาอยิานัดใคหน้าก่อนอันนี้ก็เล่นจะแบบนี้เลยเน่ะเออไอ้น้งเออ เมื่อวานเมื่อตอนที่เราเป็นปี๋เมื่อนอนกอดนังเลยก็มเมื่อเช้าเมื่นอนวายออตาปานาวาเเมื่อก็ขากานี่เ่นหน้าหนาเลืู่เคื่อนเขื่อนไปสูงกุ๊กปุ๊กปุ๊กสูอูสวีเม่อัมีก็เปสเอาฉันเลยว่าัีย่างเขให้อันนี้ก็เขาเขาขึ้นมือเลไายแล้วยายกตมือก็จิงจอให้ก็ได้ด้แ้นี่คือพี่มองกันไก่ละคือ บ่คือกันแต่เต็มแล่เป็นค่าของโมเด้อล่ะคั่นมาเติงขวาอ้าวฮักไปด่าเพิ่นแท้บ่ดีเนาะวันส่ำนั้นสิผู้มันกำพร้อมมาว่าดีแท้ถ้าพี่น้องเต็มได้กินเลยยามส่ำเฒ่าฮักขวาละใหญ่เอ้อเด้อว่าเออกัดเจือกัดเทวีออกมาอ้ายเหมอเด้อเนาะบ่เพิ่นฮักฮ้อนจั่งได้เฮ็ดเจ้เพิ่นมึนคืนเกยเพิ่นอยู่ว่าอ๋อเปียเออเปีย นี่ชอบบ่จ๋านี่ต๋าหมอเปื้อยไปบ่ยายเอ้อเปื้อยพอชมบ่ล่ะหมอจ๋าเฮาก็บ่มีเปื้อยบ่เพิ่นจะฮักตามเราแล้วก็จ้องคลาตาจ้องคลาเออก็หาปัญญาก็บ่การรู้จักก็ว่าเอออันพอแม่เฮ็ดบัดนี้ห้ามได้ซ้ํายาพอบ่อ้าผมเลยเฮ็ดบัญญัติน้ําเปื้อยออกมาเด้อ <Ngly> ไม่อยากเปปว่ยไปเกาหน้านะก็ปล่อยความบ้าปล่อยความว่าปกาเนี่ยทีรีปีญยาได้ดูปัญญาเขาสอนได้ดูัญญาเขาอยู่เขาปกาไม่ที่รูปจาให้ปัญญาเขาได้มีนดีปัยาเขาอยู่กันนั่นเเออเขาเลยหาเขาปีา้ยอเคบอกว่าได้นี่ยปีามันก็ปัจจ้อนน้องใจมันยาอ้ชืไอ้เต่าได้ปัจอกันนั้นนาโดนการยามเชื่อเย็สถิตในปวงไม่ห่างไกลอยา การมาในขาพีน้องกอนกันออกเสียื้นเสียกลางพงวัติยานี่ลอยเข้าทางโตวันหน้าชาบวลงลาแสงคือขาพีน้องก็ปีนั้นย่านเสียนย้ลักหน้ายามเาือปู้เกีป่าเส้คือชวนมวยเนอป่าลงมวยปุญญาเนีชอบคำนันวันมุญมาอ่อนกันคำนั้นวันมุญมากันก่อเนาะกว ป่า้าแมกัดแล้วจอจะเสีเชี่ยมพราคืนเมื่อเชียวจ้อแสีซื้คืนเมือหจ้อเมือไว้มาเนาะตอนกันมือไว้มืาจะยยกชีอันใหญ่มันเต้เนาะลองไว้ลองสาเตี้นอกใจมันแยกอีกหนึ่งว่าบารมีแค่นี้หน้เนาะมือไว้จะยกชี่จยกชีก็ซีสมถะเขาวันหนาวนะเขาก็เท่าะยาชี่ยปานก็หนังตาหักก็หงยโอ้บรทุกแถวปูเม่เออนังตาญานุ่น่ะ หากอมื้นกันไหวอ๋อจ oh, <c oughs> ัน่ก็เออจันตก็จควาอมจ้าดิขานอคปุยยาเชียวจันยาเชี่ยก็ถวิ้นยิ่หนึ่งยินดียีนดีและพี่น้องตามนังตามมาป้ายันทร์ก็หูเินกาด้วยขาเตี้วไหมลูกเงินนานเลยอ่ะว้าลูกเง่อก็มาขายลูกเงอนมาลูกก้างเงนพมาวัดปีมาขายออวกมือ 哦，别管了那呀，管了这二八叉，咱早考场上就白忙，忙呀！几波是呀，几波是呀，几波来考哦。还来开屏，还来骂了来呀，俺开来开别来开屏三天，俺开来别开来一年完来哦。哦，就开屏三天，不、嗯、哈？ เด็ดๆที่เนาะป้าโคป้านี่เตะนึงคิดความซื่อใสความซื่องอถึงมาปลายออกค่ะอ๋อหาคนนั้นเขาก็โตถามถามมานี่แหละถ้าพี่น้องแกนได้สัมพันธ์กันมาหาเอามาเออบ่าวเนี่ยให้จำไว้อย่าค่ะวันตามมือหน้าว่านายอ้อพวกของพ่อแม่เตะปลายเท่าก็มนต์อ้ออ๋อชื่อใหญ่นั่นอีแหละจริงๆอ้ายขอจองเนี่ยแกวันนี้อ้อ พี่น้องได้รู้สูงเต้าเลยเนาะไอ้ชูนี่เป็นพี่ข้าข้าให้เป็นไอ้เต้าน้อยเอ๊ะๆๆๆมาจ้ายกคำทุเล่นปูจีป้าป้อแม่นทุได้ปูจีจี้บ่ได้ได้เลยเนาะเท่าไหร่ก็อยู่กันในสวนเอาปัญญาล่ะปัญญาเนี่ยมันมีหลายโยกับหมังโยก็ รองปะพุกสุกะปีนยากาลามามิโอโกลองดิมลองได้มามิโอโกลองแดกคมู่ปีนยาฮิตเอาชาวหน้ามือใครมอเลาว่าสอนเอาเออหมอว่าไการตุกขัเตี้ยวเขาเตี้ยเป็นยอนักคว้างกว่าตั้งหนาวค่ะไยการปีนยาหน้าเตี้ยพีใจเขาใครสอนเอาเตี้เขาสอนเอาไม่เหลือก็เอาหมันว่าเขาเอาคาดีปล่อยปัพราะยาชิ้นเอามัเลี้แต่ปีกันเลยก็

อ้ก๋วยเตี๋ยวไล่ไล่กอไล่คลาบไล่ให้มือถือทุกนนนะ่นนี้ก๋วยเดี๋ยวไล่ตื้นไล่แบนไล่จ้าจกงบูดจ้ามือดินนำหนาค่นนี้ข้อค้าเขาได้ย้อนชารนิีต่างกาลค่ย้อนชาโนโต้สุดกาสื่อค่ะมันก็อยากทันนอเออเขาเออไรอ้อพ่ปี่ยเขาขาตัวกินีมีกินยันเลยก็อคาราเปียวเขาปีนว่านาบ้าง กว่าตั้งนานแทท่านพ่อเออ้ย้าเน้อจะถึงหลังวานใจกันเดียวหน้าพ่อเจ้าขาปากใหญ่เออชวนเอาควงตอนวางกลางจเงนิิชวนเามามากอย่างนักงานชื่อก็ยาวอยากเป็น่ึงเตกหน้าวยันจิ๋ม่กอได้ที่นายชูนีจ๊ะน้องทีกวางน้องทีกวาวเดียวนทายวางจ้องสิยั่งเดียวย Hợp dạy có sao kiến thức bình yên chí, Hà, dù đâu cả lòng chiều qua nạ ta, ta, Xoá nấu ngọt ngoài <laughs> cỏ bớt đen, Có chặt châu yêu nhịp nhã, Xoá nấu xuất ra, Biệt hành la Tạm mang nấu có hợp ngọt hư viết, Hợp hòa xịn chà, Cố hẳn có nấu, Hợp ngọt đạp phá rút phá rút, nấu, 今才弄菜的怪路过，电话前茶人，以后啊！咱们弄菜的人子，那远庄乡下去，大包小包，他那把回那些少过，哎呀，把咱们弄，过来回来弄 tôi trân trải ai tàu, hiện nay tôi yên xuống nhà chị thoáng dưỡng, yên mưa nạt đến hòa ai tôi chị lòng châu tàu hô, thân, hà tóc ngoài mua tay, hà tóc ngoài chân thân ai quay tân là sẻng tà mâm ปฐมาปริสีตาัางอยากเห็นคันโคกาก้อขึ้นหาป้นสิบอีสาวังมวานเขายากว่างยืนฤปษใช้แสนงตะลาหาดนาของไอกช้อนเป็นทุกันไว้กาเผาไขินไข่ต้อนก็อาย้องตั้งตีนหิ้วลองใช้ตั้งสัมผาสพอไขยินไข่มาก็เปิดทองเที่เขารักศสีนาคานเดินตะนาว่าการเ้่งเจ้าสั่อะไรป้าผูวเราเปิดไข่ไขยินก็เปิดถองอาร้องแก 当妈看到的, má đài mạy mạy mạy, cứ chỉ khán đài đón khán, ían chị cho công an thị trường, ủy chỉ khán đài tên cho câu chịu của nam môn thiên, 千 khuất kinh tâm, ờ điền bùn găng lên ủng long, ủng lên là ủng lên là ưu dụng số môn ứ, ờ ạt ù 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 Chọn ứng quan nhóc Thoàn có thoàn quan đoàn quan thảo Châu khá bơ nặng Mà tung thoảng quay la này Hầu yang yên yêu cho càng cam càng cam càng khăm, càng cam càng cam càng càng khăm cam vang đường ngủ loay loay có bàn quay thoảng ta la hà tìm tiếng số tìm tiếng tìm tiếng theo ta ในระยามทานอดีตทเชียงมาคุณเชียงคำาลหลงอารองยามคองช่างยามติตกวไปกว่าอย่างเา้นาตระยานั้นอยางเชี่ยออดีอดีนีอาสาบ่าอยอมเจ้าหอายี่ยเสียวกว่ากว่ากำนั้นจอนเบียวสูเแียวเชื่อเอืออหอดเหม่ก็ยากคนคื มาลวงเสียงหาเราท่าละจะอย่านั้นอยู่ลอยเมื่อเดียวเมืองคนมาอยู่วัานคือนำกันยาวอ๋อกำเนิดกับยิญใจที่นั่นของเขาจะสังขาวเขาก็หลวงปู่ป้าเน่าเขาคอู่ปู่นไม่เจอมุนไม่เจอชื่อไม่เจอหยดควาตราดอการะปนชาวทะไรคมาจะรับนมันตลาดมันได้บ้นคือไปของปู่ป้าปู่ัน เออยาการงานมุ่จะมสุรอกูหมื้คูวันเมื่อในมันสองสัปหงาการเฮอาคำลาเป็นชวอูทว่าอีเงี้มีญงยที่เชี่ยในรุ่นเนาะเมื่อเดี๋ยวในมุนเจ้ากามใครฮักามใครถนใมันยนกันดี่นเะส่วนในเตียงปังไว้หลในันนาเตตาที่จะมีลระวัดเตีงหลวงในเนาะก็เพราะว่าเอมุนเจามันใครฮัตแต่ดสีตาก ว่ามีธรรมะเสวนาตรานั่นกว่จังกะหอปันเขาจังกะหอที่ลานนอเออตะกายิ่ใจที่นั่งมงเจ้าเจ้าขาวขาวม้าตั้งสิวจิตนาชาถาบวปอกมาใครถ่วอมตลาดเออเกว่าเออตลานุ่มเจ้าตาเชียงกิมหอปันเขานั่นนี่เด็กปอพห้อมาก่อนชุลยินลานเฮาห้อนั่นเนอไว้กับพวกต่างก่อต่างป้าต่างวนต่าเจ้าชื่นนั่นเทพกรม่ยคุกโก้คุกโ่อนะมิวกับตลานมาได้เโาห้อเปลี่ยนตลาลอยู่นาะ ไวการเขาตีห้อนี่คันั้นเอาเปลนตราหนสั่งสอนุ้มากพราว่าเมื่อไก่นั่นพอทะเลอนอันนี้เอาตรานั่นสั่งสอนมัาช่างชางมีตัวชางมีใจก็เหมาอนนะพามูสาสวยกากวันตามเมื่อนาไวการปลุกสองไหนขึ้นในไครนี่สัมผัสจักก้องร้อมเจ้เราเนาะแต่เมื่อเช้ามื่อวันี้อยาปีนั้นยาวมันจะบอกสิเกี่อย่าเชื่อเดียรยันเียายมันเจ้า เข้าเถินขึ้นไว้ชอบพูดชอบวางตีรองก็รองตีขึ้นตีขึ้นตีขึ้นกัวขึ้นตีล้มกัวล้มเนาะพวาะคังก็นอนพมื่อเลี้ยงมันลูกกวายน่ะที่กลเมื่อเปลเมือก้อยียาเปล่วเมือเวี่ามือก้อยียาเปล่านั่นจเมือเผี่าที่ฉลาดโถหมูเวียนั่นเปลี่ยนห่อนได้มาเลี้ยงหัวควายหนํานาเพ่าเมือเลี้ยงมันไม่เปลี่ยนได้ปักลายเหิง เป็นช่วเป็นเสียงล้วนหลายหลา้วนไกเขาก็เป็นสายเปิสายโนลไหมมีสพเทจัปะท่ามาบาาบุบาไวาช้ายิงอ้อนกันกรเป่าลุนนั่นเนาะเตียมหิ่งเตียมหอก้วนไกว่เพานฟันกันสกกันแล้วไม่ใจในเล่ปล่อยเยอะข่อยยากข่นำขนาดยาเบอร์นั้นเบอร์กลางคำนั้นเออไอเจ้าเข้ามาเียวยาเขาข้ามาเถียวยา พวกแมกเหยาเอาไม่อมาอยู่กันสุดรอเไืเอจะเชาบ้านนาะอ่าเขาเนี่ยเออจือเขาเนี่ยอก่าต่างเนี่ยเราต่างกันมากว่าไอเต่าไหพวกเขาบอกเพื่อนกัที่ก็ว่าไอเต่าไอเป้นเต่าต่อเท่าหืมิวกับเต่าอันมันมันอยู่ผีไปก็้เขาเนมันจะเต่ามิ้วนั่นเต่าพวกเดียบันเดียมือโกาสุเต่าเขียวมากกบพวกเียวปุ้ักูตีเพื่อนชําไปไปก่อใจอ่า cầu tiến lại chứng quay cổng nước lọc này à. cổng để lại chứng quay có nơi lọc lâu này à Chà là an toàn cổng liếc thắng cầu đi cầu à, chư chu có đi là tiếng chu mày hai ngày ờ... ngày tiếng, chư hai ngày hai nay hai này hai văn này hai nay hai ngày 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 Năn ta xả lạ nữa mà họ cho mà nàng ta cả đây chứ cái đây xả lạ nữa nè nàng ta xả lạ mà ta xả la hay là bạn ấy <laughs> mà một bác thảo cao chi là người này ta xả còn đây bạn ấy bọn bạn ấy này chỉ có thể mới thì buồn là khéo nếu tàu lên mới muốn sổ ấy ăn à lùn lùn không lù, được lù. quả củ quả cuốn ngon vậy ngon trọt vậy cào cuốn ngon vậy tàu lên mới thấy biến như vậy nọ ta xả này อามันนันมันนั่นขึ้นนั่นเตี้ยเมื่อเดียวมาปะมงรามาเองวันไ่มันจะไปกว้างแล้วเื่อเอาวัวมาเอาควายมาเอาหมามาหนอะพาท่าะพทีเองไอีไบองไรไงไงลยมาไหลมาวัวไปความันหิบมันหกหิบมันหิบนปั้นหนอเีสีมุกคุกเสียมุคักคับเสียงมาคอกคอกเสียงม่ก้องก้องส่งแกแกรเสียงมจรงเสียมตันตอนกับพอพอจะรู้ควเขาคืนกว้างมันจะพอจะรู้หวย าหนั่นาน่วหนักก็พอป่อยป่อยไปยายุ่งกับว่ว่การจีก็า่วยนั่งมาจนถึงจนหลับยมันมา่สี่สปาหวงเตะน่เองมันว่าไอชอจีเขามาเนีเปทีมาเรื่องูเรื่องควายเปิดดน้าเปิดคนำหนาเนาะมีเปหลายก็หลายคนบอกมียิงก็มียิงคนใจก็คนใจนางยิงนํำหนานางสันนางจีน้งปูนางไหนนงจีนงเสือน้ำหนาก็มครดัเลยอะ เออต่เอานางป็นางมูนาตัวนางมัดนางวน้วมันสองนจ่เขาเออนางจี๊ดเรอปอเ็นาแมรหันเป็นคนใจดอกม้หันไม้เอเนาะมาหันหันดองเฮาไอ้เตานั่นเออเลยป๊อก็พอมาเจ้าน้องลูกเหลอมานี่ก็พอมาเจ้าปดูเหลอมากวาลูกหาเตาชิ้นจัเกอ แันพูลอำว่าจิจักหลเต่าอ๊เนี่ยวเนาะผูดลูกหลาเต้าเยมันลูกตั้งกันผ่าไหลายเต้าเขาตั้งไาในบ้านวันนั้นน่ะู้ลูกตั้งหลเต้าเนี่ยก็ฮูจักตขอเนี่ยจี๊มมันเขาได้เขาไม่ฮู้หรออ๋อเดีะขนลูกเต้ามันเขามาบดติพึ่นมาเขาถ้าเจะเก่ามาห่างหลวันมื้นี้นยอ๋อเก่าข้ามาชวนปินยาก็วา มาหาอุษาพันตาโอบาขอนเออเจ้าก่าได้เป็นลูกพระนาตาสักิหังดีใจอนอ๋อลูกได้ลูกสัตเทีนงมื่อพ่อมาวัดินั่นอนอาลูกสัตเทียงเรียมหาอุษาปิญญามึงไในใดออ๋อเมื่อขานั้น เออปีญาก็มีอยู่มันเหมือนอไปข้าไปถึงาไรซ้อนอุปจารก็มีอยู่าก่อนไปถึงาไรสามนี่แหละเดี่ยวการเขาว่าเอางานเขาว่าเด็ดเด็ดข้าวถั่เผล่ามากมึงสิเจ้าได้เข้าอ๋อเออดีเออดีเออจีเจ้าว่าเขาเจี้ยบอจีเขาเขาในเตี้ยเออนั่นตาฉาลาในเขาว่าอ๋อเออเที่ยวรูจีเจ้าในหางดีไปตรงไหน dạ tôi là tôi ta có tên hàng gì, lắng cái sá la này nọ, chào ơ, chào ơ, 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 chào ơ. ờ quay vào chào đây, ờ hết coi họ đi mua đi quay cả này, lòng khâu phác thế họ thì nên chào, ờ coi cả mua quay họ thế này, ờ chào cậu tôi choi họ phom, ơ, lấy ơ, lấy ơ, ơ, đi ơ, ơ, mà ơ, ơ, tôi tôi vẫn mua ơ, quay tiền đó, tôi tôi quay có bán vẫn kiếm khâu kiếm phác โย่กันเลยัวพยยามห้ไกลพยายามเหมันุษย์อมาตัวราคาตัวราคาวัวสูดเจ้าจังยากไ้่สูเจ้าจังเตเอามาเดคยคาแดอันมันไรงจีมไรงนั่นตัวเยลือคาเออเจ่านั่นใไหนเนี่ยอกมาคาเดนี่ยเอามาเนี่ยมันมันก่อเอามือกับตบตุ๊ปโกหกโว้ควายใช่อมันกตุ๊บตุ๊ตัวตัวปเนออเอาไดกะบวันกัมื่อ่ะ ชูมากเกิดกนมันเกิดดวยก้นในก่อเฮืกกนเฮาอมดหอมกกนนะอู้กายเออเอาในคว่าตามะนากายเฮาะหอมกำกับว่าู้อหอมกำกับวานเออเฮือดอันกันมดหอมกอยาบีกะเต่าให้เต่าหน้าเออพวคำมากมาจมาตอมเจ้าสุดเดียวมือหาเวไหนยี เออสูโกอยากไปให้ไปแก้มมันหนักกว่ากว่าตันชินว่าเอาในกะวัาตามมือนาถ่อมก้ามกวาถ่อมก้ามก่า้อนน้าเว้ยอยากเปี่ยนเอาอยากเปี่ยวก้ามกวาดไวไว้อยากเปี่ยวก้ามกาเปียนก้าวันมันเจ็มันสั่งก็สุถ่อมก้ามกาสุงเนก้ยข้อนสุงเนี้ยไม่เออกระไรก่อนแล้วก็ยแเช็ดฉันนะเวไวันนี้มันบอกมึอแตุ่ับมันก็ผู้ว่าไกวะนึงก่อ็เออวันงานมากก็เดียวว่าไานมากกนเดียว พวกเขาที่ว่าพวกเจ้าเขาว่าอ <a> ้าวขาวขาวว่าไกลอะไรพวกมหาวิทยาในยโบนี่เออมันใกล้มันใกล้เหรอเนี่ยวะว่ามันใกล้เหรอเนี่ยกำนั้นเออพวกไก่เขาก็หัวเออมาคำว่าผมมาหาใคยโอ้เออจูไอหนั่งตาสาระบ้านลุญลาจ่อยเอาไหนเออมันเปรียแกเอ้ลุงลาโบลุงลาควายเขาไหนเปี้ยวว่าง่าย ตัวยาไปความไปจนยงให้ความให้แก่ยาแก่ยาวน่แหะเขาก็จนๆชื้นๆเนาะหากมันยงมันอ่ะมาอยู่ด้วยเขากวัวดิ่งวายกันได้หรืนไปเจ็วันยังไงเขาก็ทำอีดู้จมันนาะจ้องถามมันว่าเอออ้ยกอาจ้องใครดิงวัวดิกงวายจอมเขาออนีอ่วะอ๋าใครเดิยงอ๋อบอกใครเดิยงได้มีสักแค่ก้อนหรือแล้วก็ยมันก็ไั้สามก็อนมันก็ได้อยาเบียังไ นื้กาเรียยมุนงก็เียบเดียนมีชั้นที่กดึสก็หูเมีอุ้ชาพันตาปีเจเนี่ยมีลำดามาโว้คเนี่หนหนาขาน่ปปนฉีเดอปัญชกที่เจ้าเก่าเออขานี่ยขาทีนาเพ่ก่ให้ลูกเลี้ยงเขาปนบติเตี้ยเออพังเฮ็ดเลี้ยงเขาเออาจึงชาใกเจ๊เจ๊กินห้ยไรคนเฮีดยพวใครตายชําใครปนกาาเปิน เอออันน so ั้นเปิดป้ายออกเพน่อนำไหนเอาเจ้าเก่าเมื่ออยู่เมื่อกินกันนั้นละว่าเจ้าเก่าใครได้ผู้่เรีวนป้ายนเจ้าเก่าเออเดียรีเออพันตอาย่างมันเปื่นโ้ว่าเจ้าเก่าเออหมอ้างแท้ข้าบอกใครเขายาเออหรือว่าอ๋อโจมเขาโจมเขาข้ามือสูบันค่แนก็ได้มันก่อจเปิี่นมือสูบันมันเนาะควนใจอันนี้เม่อ้ปองสามก็สี่ห้าก็โจมมันมือกันได้ปัดมือออกเพือนสัตหีดวง ชัดที่ดู่นน้าอยู่ในต่างกายเละเออร์รุดมวยยาวยังแล้วได้ขั้โเสียก็หาหุก็ไปยปเานันตาฉันได้นั่นแหะขึ้นมือเฮอสุกละวันนี้ไหนอาขามาถูมาเจอมาดมาเรียนปีกเรอสุรอลมาไหนอ๋อเอาขาอู๋มีกอบามีปอบาเพ่อกันว่าปีเขาได้สมิอู๋เทียงเหลือเขาขาไหน เข้าขาจอมอะหลู่ปอดิออเข้าอออ้าอะหลู่ด้วนช้าเจิดได้บ่มีหยังเออชาวาใกล้ที่โลดไปบ่ไผบ่เอออันเดก็ไข่ครับเออเพิ่นสิไข่เดอ้อก่อนนั้นได้ก็ได้คันนี้ที่ไข่มาย้อนมาเรียกโลดไปโลดสติเขาว่าไปกับปอปออวมซมซินนี่ก็มันก็ติดมือตั้งหลายข้าอืมมีอยู่ลูกไอ้นั่นอ้าอยู่ข้ามาอยู่ล่ะข่าวเขาอยู่เมื่อพอมาวันที่1อ้อชื่อมาไอ้ห่าน่ะ nàng ta sẽ la vào này ờ ờ vô có con nắm quay có con nắm có con nắm mà khả vô lại có điên là